หากเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อนก็คือนิสัยค่ะ การที่เราปรับเปลี่ยนนิสัยของเราจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป ยิ่งเราทำนิสัยที่ดี ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ แต่ก่อนอื่น คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยไปเพื่ออะไร ฝึกนิสัยใหม่ทำไม หากคุณตอบตัวเองได้ คุณจะสามารถทำสิ่งนั้นซ้ำได้ และมันจะเกิดเป็นนิสัยใหม่ค่ะ นิสัยที่ 1 ตื่นแต่เช้าตรู่ ต้องถามก่อนนะว่าตื่นมาทำไม บางคนตื่นมาไถฟีดมือถือ ดูนู่นนี่นั่นจนเสียเวลาไปเปล่าๆ นั่นไม่ใช่นิสัยใหม่ที่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นคุณต้องตื่นมาทำในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาขึ้น เช่นตื่นมาอ่านหนังสือ ตื่นมาออกกำลังกาย ตื่นมาเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือคุณได้ประโยชน์อะไรจากการตื่นเร็วขึ้น 1-2 ชั่วโมงนั้น และแน่นอนค่ะ เมื่อนับเวลาเป็นปีๆ คุณจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ นิสัยที่ 2 การบริหารจัดการเวลาให้เป็น แต่ละคนก็อาจจะมีเวลาที่เหมาะสมของตัวเองไม่เหมือนกัน บางคนตื่นเช้าพร้อมที่จะทำงานเลย บางคนหลับตามเวลาของพระอาทิตย์ บางคนชอบนอนกลางคืนตื่นสาย หากจัดประเภทที่เหมาะสมกับเราจะได้ประโยชน์มาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องจัดลำดับความสำคัญด้วย ลดทอนกิจกรรมที่ไม่จำเป็น ทำสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนให้มากขึ้น เช่นเรื่องของการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ การวางแผนงานต่างๆ และการดูแลความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ นิสัยที่ 3 ตื่นมาแล้วให้ทำงานที่ยากก่อน พูดง่ายๆ ถ้าเป็นจากหนังสือของไบรอัน เทรซี่ นั่นก็คือตื่นมาคุณจะต้องจูบกบก่อน เพราะว่าเขาเปรียบเทียบว่ากบคืองานที่ยากที่สุด ถ้าคุณตื่นมาคุณสามารถกินกบ หรือว่าทำงานที่ยากที่สุดได้ก่อน นั่นแปลว่าวันทั้งวันคุณจะสบายแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่ยากคุณได้ทำมันไปเสร็จแล้ว สมองของคุณจะตื่นตัวมากขึ้น เพราะคุณได้ทำงานที่ยากไปแล้ว คุณควรที่จะกำหนดเส้นตายหลอกๆขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ทำงานเร็วขึ้น เช่น งานกำหนด 3 วัน ให้คุณคิดเลยว่าคุณจะทำงานนั้น 2 วันหรือ 1 วัน แล้วเราจะทำตามนั้นได้ค่ะ นิสัยที่ 4 ฝึกเรียนรู้จากความล้มเหลวหรือความผิดพลาด แน่นอนว่าคนเราไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จไปทุกอย่าง แต่ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสิ่งที่เราทำเราสำเร็จหรือว่าล้มเหลว แต่ความสำคัญกลับอยู่ที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นบ้าง ความอ่อนน้อมถ่อมตนจะช่วยให้เราผ่านปัญหาใหญ่ในชีวิตไปได้ เราจะมีใจที่เปิดกว้าง ยอมรับในข้อด้อยของตนเอง และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่มากขึ้นค่ะ นิสัยที่ 5 คือนิสัยฝึกแพ้ให้เป็น เป็นคนที่มี growth mindset เป็นคนที่มีความคิดที่รู้จักยอมรับความพ่ายแพ้ของตนเองบ้าง ไม่ใช่จะเอาชนะไปทุกเรื่อง คุณรู้ไหมคะ บางเรื่องบางเหตุการณ์ ผู้ชนะที่แท้จริง คือผู้ที่รู้จักยอมแพ้ต่างหากล่ะ เพราะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ มันก็คือการเรียนรู้ ถึงแม้เราจะแพ้บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะคนที่แพ้ถึงจะสามารถทำให้ตัวเองยอมรับและเติบโตได้ แต่คนที่จะเอาชนะตลอดเวลา คุณนั่นแหละคือผู้พ่ายแพ้ที่แท้จริงค่ะ นิสัยที่ 6 ฝึกทำสมาธิ บางคนบอกว่าจะให้ทำสมาธิยังไงไม่มีเวลา คุณรู้ไหมคะคำว่าไม่มีเวลาเกิดจากการที่คุณไม่รู้จักบริหารจัดการเวลาให้มีคุณภาพ คุณจะมีเวลาสำหรับทุกเรื่องที่คุณอยากจะทำเสมอ การทำสมาธิไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องนั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง แต่มันการทำให้คุณฝึกที่จะหยุดนิ่งและอยู่กับตัวเองให้ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเลือกวิธีการนับถอยหลังก็ได้ นับจาก 100 99 98 97 ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งนับลงไปถึง0 เพียงเท่านั้นคุณก็ได้ฝึกที่จะอยู่กับตัวเองและทำสมาธิแล้วค่ะ ลองดูว่าคุณสามารถฝึกสมาธิหรือทำสมาธิกับเรื่องใดได้บ้าง คุณจะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างว่าคุณไม่มีเวลา เพราะมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ถ้าคุณจะหาเวลาที่จะทำจริงๆค่ะ นิสัยที่ 7 ฝึกคิดช้า สมองจะมีระบบที่ 1 คือคิดเร็วแล้วก็ใช้ความรู้สึก และก็สมองระบบที่ 2 คือคิดช้าแล้วก็ใช้เหตุผล ใช้ระบบที่ 2 ใช้เหตุผลให้มาก คุณจะได้ลดทอนเรื่องของความผิดพลาด เรื่องของการควบคุมอารมณ์ เรื่องของวุฒิภาวะ ดังนั้นลองคิดให้ช้าๆนะคะ นิสัยที่ 8 ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี ทุกครั้งที่พูดเราไม่ได้ตั้งใจฟัง เราควรฟังเพื่อสนิทสนมและให้ความไว้วางใจกับผู้อื่น บางทีคนอื่นอาจจะแค่ต้องการคนรับฟัง คุณไม่ต้องรีบยัดเยียดคำแนะนำให้เขา ยิ่งคุณฟังอีกฝ่ายหนึ่งก็จะยิ่งเล่า และมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น บางครั้งเขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำจากคุณ เขาแค่ต้องการคนรับฟังเขาค่ะ นิสัยที่ 9 คิดถึงคนอื่น รับฟังผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ให้คุณให้ความสำคัญกับจุดหมาย แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องหวงคำชมเลย เพราะคำชมของเรามันอาจจะเป็นพลังใจให้กับคนที่กำลังที่อยู่กับเราก็ได้ บางคนรู้สึกอย่างไรก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไป อยากจะชมก็ไม่กล้าที่จะชม กลัวว่าเขาจะเหลิงบ้างแหละ กลัวว่าเขาจะคิดว่าชอบเขาหรือเปล่าทำไมถึงชมเขาบ่อย จริงๆแล้วคุณแค่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่น คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรก็แค่พูดความรู้สึกนั้นออกมาก็พอค่ะ นิสัยที่ 10 รู้จักให้ คุณต้องรู้จักเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ยิ่งให้คุณจะยิ่งได้รับ ยิ่งให้คุณจะยิ่งรู้สึกดี การเป็นคนที่ให้จะเป็นคนที่มีความสำคัญกับผู้อื่น มือผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสมอ นิสัยข้อที่ 11 คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีความอดทน ฝึกที่จะทนในหลายๆ เรื่องให้ได้ นิสัยใหม่จะเกิดขึ้นจาก2อย่าง นั่นคือคุณจะต้องฝึกฝน และก็ต้องฝึกฝืน และอีกหนึ่งในสิ่งที่ฝึกฝืนได้ยาก นั่นก็คือการกิน แต่หากทำได้เรากินให้น้อยลง ทำสมาธิให้มากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงนิสัยอื่นๆ นิสัยบางอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการนอนให้เป็นเวลา หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย นิสัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝืน เพราะถ้าคุณไม่ทำร่างกายคุณก็จะไม่แข็งแรง คุณต้องเลือกที่จะดูแลตัวเองให้ดีก่อน คุณถึงจะสามารถทำทักษะอื่นๆ หรือนิสัยอื่นๆ หรือพัฒนาตนเองเพื่อเปลี่ยนแปลงนิสัยด้านอื่นๆได้ เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ และนิสัยข้อที่ 12 ฝึกขยับและหลับดี อยากฝึกนิสัยนี้ควรจะเริ่มต้นจากการออกกำลังกาย เริ่มทำในสิ่งที่ง่ายๆก่อน ขยับร่างกายในแต่ละวันให้มากขึ้น นอนให้เต็มอิ่มไปเลย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน แล้วร่างกายของเรามันจะได้รับแต่สิ่งดีๆ การที่คุณเริ่มดูแลตัวเองให้ดี นั่นแหละค่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณมีพลังงาน คุณจะรู้สึกสดชื่น และก็อยากจะทำอะไรต่อมีอะไรใหม่ๆได้อยู่เสมอ ดังนั้นนะคะ ทั้ง 12 นิสัยนี้เป็นนิสัยที่ดีมากๆ ถ้าคุณเลือกที่จะเอาไปฝึกฝน พัฒนาตนเอง คุณจะสามารถเป็นคนใหม่ที่มีนิสัยใหม่ แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อมูลทั้งหมดมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Have a Nice Life ของคุณนิ้วกลมนะคะ คุณสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ